กราบเรียนท่านประธานและท่านกรรมการสรรหาทุกท่านครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศตคุณเดชพันธ์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมโยธาครับ ผลงานทางวิชาการนะครับผมมี journal ตีพิมพ์นานาชาติสี่บทความระดับชาติเจ็ดบทความ conference นานาชาติหกบทความ ระดับชาติสิบแปดบทความได้รับทุนวิจัยรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดโครงการเป็นมูลค่าเงินงบประมาณประมาณสิบสี่ล้านบาทเป็นหัวหน้าโครงการหกเรื่อง วงเงินงบประมาณประมาณสองล้านเจ็ดเป็นผู้ร่วมโครงการวิจัยอีกห้าเรื่องงบประมาณประมาณสิบเอ็ดล้านบาทนะฮะผลงาน Public Paper นะฮะสามเรื่องตีพิมพ์ใน Scopus Base นะครับแล้วก็มี Citation Index อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครั้งได้รับทุน สนับสนุนจากโครงการ ไอ แท็บ สี่โครงการ ได้รับ การนะฮะส่งเสริมนะฮะให้แต่งตำรานะแล้วก็แปลเรียบเรียงตำราวิชาการสี่เล่มมีผลงานวิชาการในการถ่ายทอดเทคโนโลยีคอนกรีตมวลเบาและระบบเซลลูลาร์สร้างผู้ประกอบการมากกว่าหนึ่งร้อยรายในประเทศไทยนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีพาราดินซิมินนะฮะ นอกจากนั้นครับนี่คือตัวตัวอย่างตำราที่ผมได้แปลเรียบเรียงนะครับร่วมกันกับอาจารย์ผมเองที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นสำนักพิมพ์ระดับระดับโลกนะครับคือสำนักพิมพ์ Pearson Education การทำงานที่ผ่านมาผมเคยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบ่มเพาะวิสาหกิจสถาบันชุนหวันเป็นหัวหน้าสาขาวิศวกรรมโยธาเป็นประธานหลักสูตรผู้ก่อตั้งหลักสูตรวิศวกรรมโยธามหาบัณฑิตเป็นผู้เชี่ยวชาญ สถาบันนวัตกรรมแห่งชาติองค์กรมหาชน เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย เคยดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มออมทรัพย์เป็นหัวหน้าแผนกถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมเป็นหัวหน้าแผนกแนะแนวนะฮะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งที่ วิทยาเขตขอนแก่น สิ่งที่ผมภาคภูมิใจในชีวิตครับก็คือได้มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่แปดสิบเก้ารูปถวายพระราชกุศลพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบ ผลงานบริการวิชาการเพื่อสนองตอบต่อการพัฒนาประเทศณปัจจุบันนะครับผมดำรงตำแหน่งเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเป็นที่ปรึกษาประจำ คณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการปราบปรามยาเสพติดและการฟอกเงินสำนักงานรัฐสภาและเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาศึกษาปัญหาเรื่องปาล์มและยางพารานะครับ เป็นที่ปรึกษาโครงการผลิตกัญชาเชิงคุณภาพเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มีผลงานการถ่ายทอดเทคโนโลยีคอนกรีตมวลเบาระบบเซลลูล่าเข้าร่วมโครงการสตาร์ทอัพได้รับทุนสนับสนุนจากสกอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็น Entrepreneurship ที่ Success เรียกเป็นเคส Success ของมทรอีสานเพียงคนเดียวนะครับมีผลงานในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะฮะให้กับคนทั้งในและต่างประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บริษัทนะครับปัจจุบันก็ยังถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องมีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยสังคมนะครับในการถ่ายทอดให้กับ โอท็อปในกลุ่มนครราชสีมานะฮะเพื่อที่จะ ผลิตชิ้นงานที่มีน้ำหนักเบาแข็งแรงต้นทุนต่ำ สร้างผลกำไรให้กับผู้ประกอบการในปัจจุบันเป็นอันมาก นอกจากนั้นครับผมได้มีโอกาสได้นำเสนอโมเดลการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรักษาเสถียรภาพยางพาราให้กับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จนนำมาซึ่งนะฮะได้ทำ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นแบบในการผลิตนะฮะ ถนนพาราดินซีเมนต์เป็นต้นแบบของประเทศในการแก้ปัญหาคุณภาพการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนและเป็นการแก้ปัญหา ยางราคายางพาราเชิงระบบและได้รับนะฮะการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการในการยกร่างมาตรฐานถนนพาราดินซีเมนต์ของกระทรวงมหาดไทยนะฮะ มีการร่วมช่วยในการแก้ปัญหาในระดับจังหวัดเรื่องของการจราจร โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นผมมีความภาคภูมิใจมากที่จะได้สร้างนะครับถนน พาราดินซีเมนต์ผสมเถ้าแกลบและก็พาราคอนกรีตในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือโครงการในส่วนงานมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด นโยบายมีหกข้อครับ คณะนะครับวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เราจะเป็นพลังขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยให้สำเร็จผล ข้อที่สองนะผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีสมรรถนะสูงตอบสนองต่อการพัฒนาชาติข้อที่สามมุ่งสร้างรายได้จากการวิจัย และบริการวิชาการและนวัตกรรม ข้อที่สี่ ประกันคุณภาพการศึกษาจะต้องผ่าน เอส พี เอ ส สองร้อย ให้ได้ ข้อที่ห้า บริหารจัดการด้วย หลักธรรมาภิบาลที่มีความยืดหยุ่น เชื่อมโยง เปิดกว้าง และมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุด จะส่งเสริมในเชิงรุกและสนับสนุนเครือข่ายทั้งศิษย์เก่าเพื่อให้ร่วมกันพัฒนาคณะ แผนการบริหารจัดการครับ พัฒนาคณาจารย์และบุคลากรให้มีสมรรถนะสูงมีความมั่นคงในชีวิต ปัจจุบันนี้นะฮะตัวผมเองก่อนที่จะรับราชการเคยเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ สาม ปี เป็นพนักงาน หนึ่งจุดสาม รุ่นแรกของมหาวิทยาลัย ตระหนักดีครับว่าความเจริญก้าวหน้าในชีวิตรับราชการนั้นทุกคนปรารถนา วันนี้เราจะเตรียมความพร้อมร่วมกัน เราจะสร้างความอบอุ่นในครอบครัวของเรา และอยากจะบรรจุพนักงานทุกๆท่านนะฮะภายใต้โครงสร้างของคณะเราให้ได้ครับต่อมาครับเราจะพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยตอบโจทย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งอนาคต และจะจัดตั้งศูนย์แห่งความเป็นเลิศเพื่อขับเคลื่อนคลัสเตอร์ต่างๆของมหาวิทยาลัยโดยใช้แนวคิดทางธุรกิจที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ และการบริหารจัดการทั้งหมดจะอยู่ภายใต้ระบบคุณภาพ เอส พี เอ ซี นะเราจะสร้างความร่วมมือและร่วมกับพันธมิตรนะในการขับเคลื่อนการพัฒนาการเรียนการสอนบริการวิชาการวิจัยและพัฒนา นอกจากนั้นเราจะต้องสร้างระบบสนับสนุนการวิจัยที่ครบวงจรจากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำท้ายที่สุดบริหารการจัดการที่มีมาตรฐานรวดเร็วโปร่งใสตรวจสอบได้ ยุทธศาสตร์สี่หัวข้อนะฮะเริ่มต้นจาก คณะจะต้องผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีสมรรถนะสูง เพื่อสนองตอบต่อการพัฒนาชาติ สร้างรายได้จากการบริการวิชาการวิจัยและนวัตกรรมพัฒนาศักยภาพการแข่งขันสู่ความเป็นเลิศบริหารเป็นเลิศด้วยธรรมาภิบาล ทั้งสี่หลักนี้เราจะต้องสร้างความเข้มแข็งเพื่อให้คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นั้นเติบโตอย่างมั่นคง เกิดผลอย่างมั่งคั่งเป็นผู้นำอย่างยั่งยืนให้ได้ เติบโตอย่างมั่นคงก็คือเราจะต้อง มีความเข้มแข็งในทุกมิติ นะโดยเฉพาะภาคของ บุคลากรและนักศึกษา stakeholder ทุกภาคส่วนจะต้องมีความมั่นคงร่วมกันนะครับ เกิด <coughs> ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเราจะผลิตนักปฏิบัติที่มีสมรรถนะสูงตอบสนองต่อการพัฒนาชาติกลยุทธ์ที่จะใช้นะครับก็คือพัฒนาหลักสูตรเพื่อรองรับคลัสเตอร์หลักของมหาวิทยาลัย นอกจากนั้นเราต้องเน้นการเรียนการสอนควบคู่กับการปฏิบัติจริงเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะเพื่อสร้างผลงานและนวัตกรรมนะฮะโดยเฉพาะคณาจารย์จะต้องมีความเชี่ยวชาญนะต้องเข้าร่วมโครงการฝังตัวในสถานประกอบการตัวนี้จะส่งเสริมให้อาจารย์ที่อยู่ในลู่ ของการวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นเนี่ยให้มีให้สอนประมาณสองวันอีกสามวันเนี่ยให้เข้าสู่กระบวนการวิจัยและฝังตัวในสถานประกอบการ เกิดความเชี่ยวชาญแล้วจะนำพานวัตกรรมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยและประเทศชาติได้นะครับ ส่วน เราจะพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพ และสร้างสรรค์กิจกรรมนักศึกษาเพื่อสนองตอบต่อกระบวนการจัดเรียนการสอน รูปแบบใหม่ ยุทธศาสตร์ที่สอง การสร้างรายได้จากบริการวิชาการวิจัยและนวัตกรรม กลยุทธ์ที่ใช้ครับ ผมจะสร้างกลุ่มวิจัยและบริการวิชาการที่หลากหลาย เป็นสหสาขาวิชา สร้างระบบการสนับสนุนการวิจัยที่ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ สร้างระบบนิเวศการวิจัยและนวัตกรรม โดยจัดพื้นที่ Research Innovative Complex ซึ่งประกอบด้วยเทคโนโลยี Transfer Office ส่วนของ Co-working Space Co-product Design และก็ Design Thinking เราจะร่วมกับพันธมิตรในการขับเคลื่อน การพัฒนาบริการวิชาการวิจัย และนวัตกรรมเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ ตามความต้องการของสังคม สร้างนวัตกรรมนำไปใช้เชิงพาณิชย์จริง ตัวอย่างครับ ในอนาคตเราก็ต้องวิจัยต้องพุ่งเป้าครับ คณาจารย์ของเราจะต้องร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว รวมทุกอย่างเป็นสรรพสาขานะยกตัวอย่างเช่นเครื่องมือทางการแพทย์ เราจะสามารถที่จะผลิตเครื่องแปรรูปสมุนไพรให้เป็นผงแห้งได้ เรียกว่าเครื่องสเปรย์ไดในอนาคตนะฮะแล้วก็สามารถผลิตเครื่องสกัดกลั่นน้ำมันกัญชงกัญชาและพืชสมุนไพรได้ เครื่องบีบน้ำมันกัญชงกัญชาและพืชสมุนไพรต่างๆในทั้งระบบบีบร้อนและระบบเย็น การแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทางการเกษตร เราจะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้ช่วยกับหลายๆวิเขต เพราะเราเป็นประเทศที่มีต้นทุนทางเกษตรกรรมสูง แต่ว่าเราจะ ต้องแปรรูปวันนี้เราจะต้องเป็น ยุทธศาสตร์ในการแปรรูปเพื่อเพิ่มผลผลิตนะฮะให้เกิดมูลค่าสูงสุดของประเทศครับ ท้ายที่สุดครับ วันนี้คณะของเรานั้นมีความพร้อมหลายด้าน ยกตัวอย่างอีกหนึ่งด้านครับ ก็คือมีเทคโนโลยีในการผลิตผงโลหะ หรือวัสดุ ที่มีราคาสูง เป็นวัสดุเชื่อมประสานหรือบัดกรีนะครับ เครื่องมือนี้นะครับสามารถ แปรสภาพของผงทอง ผงโลหะ ผงไทเทเนียม ให้เป็นผงเพื่อที่ใช้ในเครื่อง ทรี ดี Printer ทุกวันนี้เทคโนโลยีของการขึ้นรูปหรือการ อุตสาหกรรมเนี่ยแปรเปลี่ยนไปแล้ว ระบบการหล่อจะเริ่มน้อยลงเราเราสามารถที่จะปริ้น กระดูกเทียมจากไทเทเนียม ไทเทเนียมนี้จากปกติแล้วราคาไม่กี่ร้อยบาท แต่ถ้าเมื่อแปรสภาพเป็น ผงไทเทเนียมแล้วปัจจุบันนี้นำเข้าจากต่างประเทศกิโลกรัมละ สองหมื่น บาท วันนี้เรามีบริษัทที่พร้อมนะครับที่จะมาร่วมมือกับเรา เช่นบริษัท เจ Fox Aircraft เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินขนาดเล็กแต่ก็จะพร้อมที่จะ ทำความร่วมมือกับเรา เพื่อที่จะผลิตวัตถุดิบในการที่จะขึ้นรูปนะโดยใช้เครื่อง ทรี ดี Printer นะครับยุทธศาสตร์ที่สามเราจะพัฒนาศักยภาพ การแข่งขันสู่ความเป็นเลิศ มุ่งเน้นโดยใช้ระบบ เอ็กเปก ซึ่งระบบ เอ็กเปก นี้เป็นเครื่องมือที่ได้รับการยอมรับในระบบสากล เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ปรับปรุงองค์กรให้สู่ความเป็นเลิศ มีความยืดหยุ่น มุ่งเน้นการแข่งขันกับตนเองนะครับ ไม่ใช่แข่งขันกับคนอื่น เพราะนั้นเราต้องหาอัตลักษณ์ของเราให้เจอให้ได้ ยุทธศาสตร์ที่สี่ครับ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สุดท้าย เราจะบริหารเป็นเลิศด้วยหลักธรรมาภิบาล กลยุทธ์ที่ใช้ จะให้บริการอย่างมืออาชีพครับ ตอบสนองความคาดหวังและการสร้างความผูกพันต่อคณะ บรรลุเป้าหมายคุณธรรมและความโปร่งใสให้ได้ จัดสรรและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โครงการเร่งด่วนที่คณะจะต้องจัดทำในวันนี้เลยนะครับ ก็คือต้องจัดตั้งศูนย์แห่งความเป็นเลิศนะเพื่อเชื่อมโยงการหารายได้ผ่าน ยู เอส ไอ และ ซิสเมด นะตั้งศูนย์ Startup Engineering เพื่อที่จะสร้าง นะนัก ผู้ประกอบการใหม่ทั้งภาคเอกชนร่วมกับนักศึกษาและคณาจารย์ จะตั้งกองทุนสวัสดิการเพื่อส่งเสริมความก้าวหน้าของบุคลากรทั้งสายสอนและสายสนับสนุน เราจะตั้งใจครับ อยากจะบรรจุเจ้าหน้าที่คณาจารย์ของเราเนี่ยให้ มีความมั่นคงในชีวิต จัดทำวารสารเทคโนโลยี และนวัตกรรมนะเป็นวารสารน่าจะเป็นวารสารชิ้นแรกนะครับ เพราะ เราเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้วนะเราจะจัดตั้งคลัสเตอร์นักวิจัยแบบบูรณาการทำชุดโครงการวิจัยเพื่อสนองตอบต่อสังคม แล้วจัดตั้งคณะกรรมการชุดรวบรวมผลงานวิจัยและ นวัตกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยได้รวบรวม แล้วก็ต้องมา งานจึงขึ้นหิ้งนะครับ วันนี้เราจะปลดความ จากงานที่ขึ้นหิ้งสู่ห้างให้ได้นะครับ เป้าหมายและผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นครับด้านกำลังพลสมรรถนะสูง ระบบและกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงนั้นจะเกิดขึ้นที่คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เราจะขับเคลื่อนกระบวนการทำงานด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เครือข่ายพันธมิตรในทุกๆด้าน สร้าง Happy Workplace ที่นี่ต้องทำงานแล้วมีความสุขในทุกๆด้าน ผลตอบแทนจะต้องไม่ด้อยกว่ามหาวิทยาลัยนานาชาติในอนาคต เราจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับ เกณฑ์ เอ็กเปก สองร้อย เป็นเกณฑ์ขั้นต่ำที่เราจะต้อง ทะลุให้ได้ บัณฑิตของเราจะต้องมีสมรรถนะสูง มีผลงาน Public Paper คณาจารย์ต้องมีศาสตราจารย์เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ มีงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกิดรายได้และ สร้างนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ให้กับ ประเทศและมหาวิทยาลัยมีรายได้ เตรียมพร้อมการรับมือการเปลี่ยนแปลงในยุคหลังโควิด สิบเก้า ใช้หลักแนวคิดที่จะสามารถพึ่งพาตัวเองพึ่งพาตัวเองได้ในการทำการ เรียนการสอนเตรียมความพร้อมสู่เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับ แนวทางที่จะทำหาจัดหารายได้ครับ แนวทางที่หนึ่งครับ คณะจะต้องขึ้น ขึ้นทะเบียนกับกรมสรรพากรนะครับเพื่อสิทธิในการลดหย่อนภาษีของผู้ประกอบการที่ทำวิจัยร่วมกันกันกับคณะแล้วงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆเราจะสามารถรับผลิตสินค้าต้นแบบเปิดหลักสูตรไฮไฟร่วมกันกับ ไอ แท็บ ครับหลักสูตรนี้ปริญญาโทปริญญาเอกเรียนที่สถานประกอบการ ตัวอย่างหน่วยงานที่ ขึ้นนวัตกรรมนะครับก็มีอย่างคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท้ายที่สุดครับหากผมได้ดำรงตำแหน่งคณบดีผมจะนำพาบุคลากรให้มีความมั่นคงในชีวิตสร้างหลักสูตรนานาชาติให้เกิดขึ้นที่คณะ แล้วเราจะก้าวสู่ความสำเร็จด้วยกันโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสวัสดีครับ